สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่มาแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้ตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านี้หนูน้อย คำนวณลาวพัฒนาอยู่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ปังเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้แตก สามรอบ กาชาดเด้งบนรางเด้อท่านผู้ชม ปกติ กัดเด้งบนราง วี ไอ พี เด้งรางหนูหน่อยว่าแล้วท่านผู้ชม หนูหน่อยเจาะแตกท่านผู้ชมทั้งหาหนึ่งหกหนึ่งหนูหน่อยว่าหนึ่งมาจังไดมันกะต้อง ชนหาหนึ่งหกหนึ่งสองคู่วัดใจทั้งสองคู่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เจาะแตกทั้งสองคู่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูหน่อยว่ากาชาดจะฝ่าวลง น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชมรอบกาชาดเด้งบนลางไหมท่านผู้ชมได้บ่น้อคุณพ่อคุณแม่ ชุดวัดใจพร้อมหาหนึ่งตรงตรงท่านผู้ชม เด่นห้ากับหก หนูน้อยว่าแล้วหากับหกนี่มันเด่นในตารางเมื่อวานนี่เด่นคักเลยท่านผู้ชมหากับหกนี่เด่นทอกัน มาอีหลีท่านผู้ชม เจาะตัวใดก็มามาตามนัด ข้างบนกาชาดสามหกสี่ท่านผู้ชม เจาะแตก พิเศษบอมมา ปกติเด้งบนล่างท่านผู้ชม หาดศูนย์หาดศูนย์ตัวตรง ข้างล่างสี่หก สี่หกหกสี่นี่มาสองรอบเด้อท่านผู้ชม มารอบกาชาดกับ ปกติ วี ไอ พี หกหนึ่งท่านผู้ชม สำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้เฮงๆปังๆเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม สามรอบท่านผู้ชมเด้งบนล่างสองรอบ ขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอด ไอ ดี ไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อที่แอดมินหนูหน่อยขึ้นบอร์ดบนหน้าจอให้เด้อท่านผู้ชม สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมนะคะ ประจำงวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด ทับสามหกสิบแปดนะคะ นอยมัดรวม กาชาดกลับเข้ามาแล้วเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เน้นสี่รอบกาชาดพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ มีหนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สามนะคะ เลขเด่นจับวินนะคะเด่น เด่นหนึ่งกับสองนะคะสิบห้าคู่วินนะคะหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม แปดเก้า แปดสาม และเก้าสามนะคะ อย่าลืมรอบกาชาดเด้อท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูด วันนี้รูดสองนะคะ รูดสองสุดซอย เมื่อนี้เลขเด่นมา มาหลายตัวดิท่านผู้ชมหนูหน่อยว่าเลขเด่น จะกอดข้อกันมาท่านผู้ชมถ้ามาแบบนี้เลขเด่นกอดข้อกันมาแน่เลย เด่นประจำวันท่านผู้ชมเด่นประจำวันชนกับในสูตร เด่นหนึ่งกับสองวิ่งสองรูดสองสุดซอยนะคะ เด่นประจำวัน ชนสอง ชนเก้า ชนสาม และชนเจ็ด ชนแบบนี้ท่านผู้ชมหนูหน่อย ว่าเลขเด่น สองเจ็ดเก้าสามนี่ ต้องกอดข้อกันมาอย่างหน่อยก็ต้อง มีคู่หนึ่งให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชม ต่อมาหกคู่เด่นเน้นเจาะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองสาม หนึ่งแปด และแปดสามนะคะ ลูดสองสุดซอยเด้อท่านผู้ชม ลูดหลักสอง ตั้งแต่รอบกาชาดฮอด วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ สองคู่วัดใจนะคะมีสองเจ็ด และสองแปดนะคะ มื่อนี้สองเด่นเด้อท่านผู้ชม สองเด่น มากเลยนะคะเด่นมากกว่าโมเด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวม เด่น หนึ่งกับสองวิ่งเจาะรูดสองนะคะหกคู่เด่นเน้นเจาะหนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดสองเก้าสองสาม และแปดสามนะคะ สามตัวท่านผู้ชม ชุดสามตัว บ่เข้าหลายมือแล้วเนาะท่านผู้ชมชุดสามตัว เจ็ดแปดสองหนูน้อยเขียนซ้ำเด้อท่านผู้ชมอันขีดแดงๆหนูน้อยขีดออกเด้อค่ะเด้อเจ็ดแปดสองเขียนซ้ำกันท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ